สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาอยู่ที่ วัดหลักสี่ท่านผู้ชมวัดหลักสี่กรุงเทพมหานครท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกันท่านผู้ชม ไปกันเลย วัดหลักสี่ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวก็พาทุกท่านมา เอ่อแวะที่ วัดหลักสี่นะท่านผู้ชม อยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่นะท่านผู้ชม พอดีตาต้าพาเที่ยวมา เอ่อทำธุระแถวนี้นะท่านผู้ชม ก็เลย แวะพาทุกท่านมาเที่ยวชม วัดวัดนี้เป็นวัดที่ ที่ดังพอสมควรท่านผู้ชม เป็นวัดหลักสี่นี่เองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศ เอ่อบริเวณ ในวัดนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ ก็จะมีเดินเข้ามาปุ๊บก็จะมีเอ่อตรงตรงเนี้ยที่ยืนอยู่เนี้ยก็จะเป็น เอ่อที่มาไหว้พระนะท่านผู้ชม มี เกจิอาจารย์เยอะแยะมากมายอยู่ด้านในเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูท่านผู้ชม มีเยอะแยะมากมายเลย ก็คือวัดนี้ก็ สะอาดสะอ้านดีท่านผู้ชมหน้าหน้ามา มาไหว้พระทำบุญอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีเป็น ตู้บริจาคเนาะก็จะมีวางวางไว้ก็คือใครอยากจะ ทำอะไรก็ทำไป ก็มีทำบุญลงศพเนาะแล้วก็ทำบุญ เอ่อไฟฟ้าของวัด หรือว่าทำบุญ สร้างโบสถ์สร้างเจดีย์สร้างวิหารอะไรมีทุกอย่างท่านผู้ชมก็คือ แล้วแต่จิตศรัทธาของแต่ละท่านว่า ต้องการที่จะทำอะไรเนาะก็คือ เอาตามศรัทธาก็แล้วกันนี่ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูด้านในจะเป็นพระสังฆจายนะ อ่านี่เป็นบริเวณวัด ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวกำลังเดินมาตรง บริเวณ หน้าโบสถ์ หน้าพระอุโบสถท่านผู้ชม ข้างในพระท่านกำลังสวดมนต์อยู่ ก็เลย ว่าจะไม่เข้าไปเพราะว่าอาจจะไปรบกวนพระท่านกำลังสวดมนต์อยู่เนาะ ก็เดี๋ยวจะพาเดินอ้อมไปด้านข้าง เดินอ้อมไปด้านข้างท่านผู้ชม ในโบสถ์นี้พระกำลังสวดอยู่ เสือเสือ เสือดาว เสือดาวหรือเสือชีต้าเนี่ย เสือดาวหรือเสือชีต้าเนี่ย เออเดี๋ยวไป เดินไปข้างๆโบสถ์อันนี้จะเป็นบริเวณข้างๆโบสถ์ท่านผู้ชม เดินไปบริเวณข้างๆโบสถ์ เพื่อที่จะลัดเลาะไปด้านหลังโบสถ์นะ ด้านหลังโบสถ์มีไฮไลท์ท่านผู้ชม ด้านหลังโบสถ์มีไฮไลท์ แต่แต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู หลังโบสถ์หลังโบสถ์จะมี อะไรที่น่า น่าสนใจเยอะมาก เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู อันนี้จะเป็นด้านหลังโบสถ์นะท่านผู้ชมก็จะมีเป็น ชูชกเนาะ ชูชกแล้วก็มีเป็นเอ่อ อะไรนะ พระราหู พระราหูเนาะชูชกพระราหู แล้วก็ เอ่อ ท้าวเวสสุวรรณเนาะ แล้วก็น่าจะเป็นพระพรหมนะสุดท้าย ก็จะเป็น เอ่อมาขอพรได้นะท่านผู้ชม ก็จะเป็นเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยที่อยู่ในวัดนี้เนาะอันนี้ท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหน้าเลย ตาท่านน่ากลัวมาก <laughs> ท้าวเวสสุวรรณนี่อันนี้โลกจันทร์ โลกจันทร์นี่หายากนะท่านผู้ชมโลกจันทร์ที่เขามาถวาย ของแท้นะหายาก ด้านหน้าก็จะเป็น ช้างน่าจะเป็นช้างหินนะ ช้างหินแกะสลักท่านผู้ชมนี่มาถึงไฮไลท์แล้วท่านผู้ชม ไฮไลท์มาถึงแล้ว เราจะพาทุกท่านไป เอ้า อันนี้พญานาค พญานาค นึกว่าพญานาคคาบแก้วไม่ใช่ ใครเอาบาตรไปวางไว้ตรงปากพญานาค <laughs> เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบน ก็คือจะพาทุกท่านไป ชม พระเจดีย์นั่นเองท่านผู้ชมวันนี้จะเป็นบรรยากาศบรรยากาศโดยรอบของวัดนะท่านผู้ชมวันนี้ใหญ่มากท่านผู้ชม วัดใหญ่ จะพาทุกท่านขึ้นบันไดไป ไปชม พระเจดีย์ใหญ่ท่านผู้ชมพระเจดีย์ใหญ่นี่ พระเจดีย์ใหญ่วัดนี้จะจะเด่นดังเรื่องพระเจดีย์นะท่านผู้ชมพระเจดีย์ใหญ่ สวยมาก เนี่ยครับ สวยงามนะบางท่านที่ผ่านมามาวัดหลักสี่อาจจะไม่รู้ว่ามี เจดีย์ใหญ่สวยๆแบบนี้เนาะ ด้านในก็จะเป็น บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระเจ้าท่านผู้ชมด้านในนะ ตอนนี้ถ่ายบรรยากาศ รอบนอกให้ดูก่อนว่า อลังการแค่ไหนท่านผู้ชมเราจะพาเข้าดูด้านใน เดี๋ยวรอบๆไปก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวรอบๆไปก่อน นี่ อันนี้ถ่ายพระเจดีย์ให้ดูชัดๆว่าเป็นยังไงเนาะ สวยงามจริงๆเราจะอ้อมไปด้านโน้น อ้อมไปด้านโน้นหาทางเข้าก่อน หาทางเข้าเข้าไปในเจดีย์ อ้อมมาด้านนี้มีพระฤาษี พระฤาษีมี พระชีวกพระฤาษีเยอะแยะมากมาย นี่ด้านในท่านผู้ชม อันนี้เข้ามาในเจดีย์แล้วนะ เข้ามาในเจดีย์แล้ว องค์เจดีย์ก็จะเป็น นี่มีร่วมทำบุญด้วย บนนี้ก็จะเป็น สมเด็จพระอาจารย์โตนะท่านผู้ชม สมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีเนาะ มือท่านจะแปลกๆไม่เหมือนใครหรอกมือท่านจะเป็นกำปั้น กำปั้นมาต่อกันเนาะ สมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสี นี่ด้านหลังท่านนี่ เดี๋ยวจะพามาดูไฮไลท์ด้านหลังท่านนี่ นี่ก็คือ พระบรมสารีริกธาตุท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเนาะ ค่อยๆถ่ายขึ้นไป นี่ไง พระบรมสารีริกธาตุท่านผู้ชม เนี่ยท่านใดที่อยากจะมากราบไหว้ สักการะอยากจะมาใกล้ชิดพระพุทธเจ้า ก็ให้มาไหว้ที่นี่ได้ อันนี้อันนี้ก็เก่าแก่แล้วท่านผู้ชม เก่าแก่เพราะว่าดูแล้วยังดูเหมือน เหมือนโบราณโบราณอยู่เนาะก็คืออาจจะ อาจจะหลายปีแล้วเนาะท่านผู้ชม หลายปีแล้วนี่นี่คือไฮไลท์อันหนึ่งก็คือ รูปภาพท่านผู้ชม รูปภาพนี้รู้ไหมว่าใครวาด อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ท่านผู้ชม อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ที่อยู่เชียงรายท่านผู้ชม ก็คือ ผู้ที่วาดนี่คืออาจารย์เฉลิมชัยที่เป็นผู้สร้าง วัดล่องขุนนะท่านผู้ชมที่อยู่เชียงรายที่ที่เป็นวัดสีขาวที่สวยๆท่านผู้ชมนี่แหละอันนี้คือ เอ่ออาจารย์เฉลิมชัยเป็นคนวาดนะ ท่านสละเวลามาวาดในที่นี้นะแต่แต่รู้สึกว่าสีก็เริ่มจางแล้วแหละท่านผู้ชม ไม่รู้จะทำไงให้แบบว่า คงสีให้มันสดๆเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าการเวลามันก็ทำให้สีมันจืดจางลงนะท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่า จะสามารถ บูรณะได้ไหมก็คือให้คนที่ไม่ใช่อาจารย์เฉลิมชัยมา มาเขียนทับให้มันเข้มขึ้นได้ไหมหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจเพราะว่า รู้สึกว่ามันเริ่ม สีมันเริ่มเลือนลางแล้วท่านผู้ชม ของอาจารย์เฉลิมชัยเนาะ แห่งวัดร่องขุนเชียงเชียงรายท่านผู้ชม เออนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ด้านในนะท่านผู้ชม ด้านในพระเจดีย์ออกมาแล้วท่านผู้ชม ออกมาจากเจดีย์แล้วนี่เป็นด้านนอก ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดู ถ่ายบรรยากาศเจดีย์สวยๆให้ดู น่าจะสร้างนานแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่ายัง ยังดูเก่าๆอยู่เนาะเริ่มจะเก่าๆแล้วอันนี้จะเดินเดินรอบพระเจดีย์ให้ดู พาเดินรอบพระเจดีย์นี่ ประตูทางเข้ามีรู้สึกจะมีสี่ประตูนะท่านผู้ชม ทางเข้า พุทธโลกเอ้ยวิวนี้สวยอ่ะเนี่ยท่านี้สวย เดี๋ยวจะพาเดินรอบเจดีย์ไปเลย นี่นี่ก็เป็นอีกประตูหนึ่ง ประตูทางเข้ามีสี่ประตูแต่เขาจะปิดไว้ประตูหนึ่งก็คือเข้าได้สามประตูท่านผู้ชม อะไรประมาณนั้นนะ นี่ วันนี้ก็ถ่าย พาทุกท่านมาชมวัดชมวาชมนกชมไม้อะไรไปเรื่อยๆท่านผู้ชม ก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะท่านผู้ชมเนาะ อืม คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวก็ พาทุกท่านมา เที่ยวชมวัดหลักสี่เนาะพอดีมันเป็นทางผ่านมาธุระ ก็เลยพาเขามาเยี่ยมชม อันนี้เป็น หงส์ท่านผู้ชม หงส์ ก็พาทุกท่านมาเที่ยวชมวัดหลักสี่ท่านผู้ชม ก็ ท่านใดที่ชอบคลิปในแนวนี้ก็ขอให้ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาต้าพาเที่ยวนะท่านผู้ชม รักตาต้าน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาต้าพาเที่ยวนะท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ